สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ขอถามหมอริทไม่ทำกิจกรรมแบบโตโน่หรอ ตำนานนักวิ่งทีมชาติไทย ขอถามหมอริทไม่ทำกิจกรรมแบบโตโน่หรอ จากกรณีหมอริทเรืองฤทธิ์เพื่อนสนิทของโตโน่จากเวทีเดอะสตาร์ซึ่งเคยเกิดกระแสโน่ริทจิ้นกันถล่มทลาย ได้ออกมาโพสต์ข้อความในทวิตเตอร์ที่จุดโซเชียลให้ลุกเป็นไฟ ว่าการกระทำครั้งนี้ของโตโน่ถือว่าดีดีมากๆ แต่มันไม่สามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้จริง ทั้งนี้หมอริทเผยว่าตนยินดีกับการว่ายน้ำของโตโน่ในวันนี้ ดีใจที่ปลอดภัย และได้รับเงินบริจาคจำนวนมาก ต้องขอบคุณต่อน้ำใจของโตโน่ที่มีต่อบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งเป็นเรื่องที่หาได้ยาก แต่จากการสัมภาษณ์ที่โตโน่พูดหลายครั้ง ว่าแพทย์และพยาบาลเสี่ยงกว่าเหนื่อยกว่า และอยากจะฝากมุมมองนี้ไว้คิดสักนิดว่า ต่อให้โตโน่ว่ายน้ำข้ามโขงอีกสิบรอบ ได้เงินมากกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท หมอพยาบาลก็เหนื่อยเท่าเดิม ต้นขอยกตัวอย่างในฝั่งหมอแล้วกัน เช่น ในไทยมีระบบประกันสุขภาพทั่วหน้า หมอทำงานหนักได้รับค่าตอบแทนเท่าเดิม ซึ่งทุกวันนี้หมอทำงานเกินเวลา ทำงานหนักมาก เกิดภาวะสมองไหล หมอออกจากโรงพยาบาลรัฐกันหมด เมื่อหมอในระบบไม่พอ ก็ผลิตหมอใหม่ วนลูปไปเรื่อยๆ ถึงบอกว่าเงินบริจาคเท่าไหร่ก็ไม่สามารถช่วยให้หายเหนื่อย คำว่าหมอพยาบาลเสี่ยง คำถามคือใครปล่อยให้หมอและพยาบาลต้องเสี่ยง ทำไมผู้มีอำนาจมองไม่เห็น และไม่สามารถจัดการปัญหานั้นได้ หรืองบประมาณไม่พอ ถ้างบไม่พอ ทำไมไม่ทำเรื่องขึ้นไป ทำไมต้องรอบริจาค ส่วนตัวมองว่าการบริจาคไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดี แต่ต้องมีหลักการจุดประสงค์ของโครงการ และการนำเงินไปใช้อย่างชัดเจน รวมทั้งยังควรสนับสนุนแก้ปัญหาที่ต้นเหตุด้วย ถ้าสื่อสารจุดนี้ได้ คิดว่าคนไม่เห็นด้วยจะน้อยลง และจะทำให้โครงการมีเหตุผลมากขึ้น เรวดีสีเท้าตำนานลมกดทีมชาติไทย ซึ่งเคยไปแข่งขันวิ่ง สี่ร้อย เมตรหญิง ในโอลิมปิกเกม หนึ่งเก้าแปดสี่ ที่นครลอสแอนเจลิส ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้แสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้ ด้วยการไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ของเพจข่าวชื่อดังแห่งหนึ่งว่า ทำไมหมอริทไม่คิดวิธีที่จะช่วยหมอและพยาบาลให้เหนื่อยน้อยลงด้วยวิธีคิดและสามัญสำนึกของหมอคะ โตโน่เขาทำเพื่อซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ขาดแคลน เป้าประสงค์หลักคือผู้ป่วยค่ะหมอริทแค่แปลกใจกับวิธีคิดและสติปัญญาของคนที่มีการศึกษาดีๆ และที่เห็นด้วยกดไลค์หมอริทเป็นจำนวนมากว่าทำไมไม่บอกให้หมอริททำกิจกรรมดีๆระดมทุนช่วยแพทย์และพยาบาลที่หมอริทบอกยังเหนื่อยเท่าเดิม เพราะประเด็นปัญหาในที่นี้ทั้งหมดไม่ควรโยง ทุกคนทำความดีในแบบของตนเองได้ค่ะหมอริท ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามสตรีท ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ